คอนเทนต์ขายคอนเทนต์งานของคอนเทนต์ขายได้ของมันเองอีกนะ พอเราทำสิ่งนั้นเรื่อยๆบ่อยๆคนเริ่มรู้ก็จะเริ่มมีการซื้อขาย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC และพี่น้องผู้รับชมมาใหม่ ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวถือโอกาส ทำงานไปบนให้ฟังไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง คนทำ YouTube นะครับทำ YouTube หนึ่ง YouTube เนี่ยมันก็ต้องมีคอนเทนต์นะครับ ถ้าเราไม่ใช่คนดังไม่ใช่คน เด่นในโซเชียล เราก็ต้องทำคอนเทนต์ที่คนติดตาม อย่างผมเนี่ย ไม่ยึดติดนะครับว่า จะทำอะไรบ้างคือความรู้ความสามารถคนเรามันเยอะบางคนก็ไม่มีเลย บางคนมีแต่ไม่รู้ขุดมาใช้นะครับ มันก็เริ่มต้นจากการศึกษาก่อน อย่างเช่นผมทำฟืนเนี่ยนะครับ แว็บแรกที่คนมองปุ๊บเห็นแล้วดูถูกเลยโอ้ไอ้นี่กระจอกมั่ง ไอ้นี่ คนจนมั่งอะไรบ้างแล้วแต่คนจะมอง คือผมมาพูดยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ของผมเนี่ยบางทีก็ ทั้งทำเพลง ทำละคร แล้วก็สอนในสิ่งที่ตัวเองเป็น พอจะได้สอนให้คนที่เขาไม่เป็น อย่างเช่นฟืนเนี่ย นะครับฟืนมันเริ่มมาจากอะไรเริ่มมาจากเตา เผาถ่านชาโค นะครับเนี่ยตามรูปเนี่ย ผมก็นั่งศึกษานั่งทำทดลองผิดถูก ก็เผาไป นะครับเผาไปจนได้ขายเตา รู้ไหมว่า ขายเตาเนี่ย เฉพาะเตา200 ลิตรนะครับ ได้เงินหลายแสน เตาใหญ่ได้เงินเกือบล้าน ตอนนี้ออเดอร์ยังมาเรื่อยๆนี่คือคอนเทนต์ที่มันขายได้ คอนเทนต์ผม นะครับรายได้หลักไม่ได้มองมาที่รายได้จาก YouTube มันได้ไม่กี่ตังค์หรอกนะครับถ้าไม่ใช่กระแสแต่ถ้าเป็นกระแสช่วงไอ้ตั้มมองดูอยู่เนี่ยโอ้โห เดือนนึงก็ ทะลุแสนนะครับ พอเราไม่มีกระแส ทำคอนเทนต์ดีๆมันก็ได้เรื่อยๆ หลักหมื่นมั่งหลักพันมั่งแล้วแต่ บางทีก็ไม่ถึง100 ดอลลาร์ แต่ รู้ไหมว่าคอนเทนต์เนี่ยการทำคอนเทนต์ผมเป้าหมายผมก็คือผมจะขายงานคอนเทนต์อย่างเช่น ทำเตา ได้ขายเตา ทำ car care ได้ขายความรู้ ขายสูตรขายวิชา อันนี้ผมมาพูดตัวอย่างให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะลงมือทำนะครับ ให้นึกถึงเป้าหมายในการขายงาน ขายคอนเทนต์ ว่าเรามีความรู้อะไรบ้างเราศึกษาจริงจังกับมันแล้วก็นำมาถ่ายทอดทาง YouTube รายได้ YouTube มันมีทั้งทางโฆษณา อันนั้นมันแล้วแต่อันนั้นคนที่เขาดังๆเขาจะได้เยอะเพราะเขาไม่มีคอนเทนต์อื่น แต่สำหรับการให้ความรู้เนี่ยมันจะขายงานของตัวมันเองอย่างเช่น ผม ไปตัดฟืนมาเผาถ่านเป็นตัวอย่างให้ดู ไอ้ถ่านที่ผมเผาเนี่ยมันขายได้ พี่น้องรู้ไหมครับว่าวันละ1,000 กว่าบาทเนี่ยทำไม่ทัน จริง คือหนึ่ง เอาแค่ง่ายๆ เราได้ใช้งานกับมันได้ใช้เองทุกวันอยู่แล้ว นะครับยิ่งผมเนี่ยครอบครัวทางบ้านเนี่ยทางค่ายเนี่ยคนเยอะ เย็นมาก็ต้องมีสมาชิกมารวมตัวกันแล้วทำกับข้าวกินกัน ฟืนนี่แหละครับ ถ่านก็ได้ขายอีก พ่อค้าแม่ค้าที่รู้จักเราแถวๆนี้เขาก็มาเห็นเราเผาถ่านแล้วก็เขาก็ขอซื้อเราแล้วบังเอิญติดใจด้วยมันเป็นถ่านที่ไม่มีควัน หนึ่งได้ขายถ่าน สองได้ขายเตา สามได้คนติดตามที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มขึ้นในกลุ่มคนที่เขาชอบเรื่องถ่านเรื่องเตา นะบางคนก็อายุมาก60-70กว่าโทรมาหาผม อาจารย์ ผมไม่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นอาจารย์ครับเขาให้เกียรติผมเอง มันทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมครับอย่างนี้ ซึ่งผมก็จะเอาความรู้ที่ตัวเอง ศึกษามานี่แหละมาบอกนะครับขออนุญาตบอกตามความรู้ตามประสบการณ์ของตัวเองให้พี่ๆเขา ได้ฟังแล้วก็ ความรู้ที่เราได้ ก็มันเกิดประโยชน์สำหรับตัวเราเองแล้วก็คนที่เขาถาม หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องถ่านนะ ได้ขาย ถ่าน ได้ขายเตา ได้เงินจาก YouTube นะครับได้กุศลได้บุญจากการบอก ประสบการณ์ของเราที่ให้เขาได้เรียนรู้นะครับ ไม้เราก็ ถามว่ามีต้นทุนไหม ถ้าไม้หัวไร่ไปนาหรือข้างทางเนี่ย เราก็ไปตัดมาเองนะครับค่าน้ำมัน ขนย้ายนั่นเอง ถ้าเราสมมติว่าเราไปขายไม้ฟืนเข้าโรงงาน ตันละ400 500 800 1,000แต่เราเผาถ่านตันหนึ่งได้ประมาณ 4,000 กว่าบาท หักแล้วเหลือประมาณ 3,000 กว่าบาทมันก็ได้มากกว่า แทนที่เราจะ เอาไปขายเลยแต่ถ้าเรามีเตาถ้าทำเองเนี่ยหลุมดินถ้าต่างจังหวัดหลุมดินก็ทำได้นะครับ แต่บางที่ก็ราคาไม่ค่อยดี130 120แต่กาฬสินธุ์ที่บ้านอาผมนะครับ สมเด็จถุงขนาดนี้ถุง50 บาทหนึ่งกระสอบได้ประมาณ 4-5 ถุงตก250 บาท เขาไม่ขายเป็นกระสอบด้วยเขาขายเป็นถุงมานี้ นั่นคือหนึ่ง ในคอนเทนต์ที่ผมอยากให้พี่น้องลุกขึ้นมาคิดคนที่อยากจะทำยูทูบเบอร์ นะครับหรือเราอาศัยสื่อในการ โปรโมทในการเผยแพร่ความรู้นะครับมันจะขายงานของตัวมันเอง ทำแล้วไม่สำเร็จในช่วงแรกท้อกัน ผมไม่ท้อนะผมทำไปเรื่อยๆเพราะผมไม่ได้คิดว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมายมันว่าเฮ้ยฉันต้องขายได้ฉันต้องทำได้หนึ่งอย่างน้อยๆเนี่ย ผมเป็นคนที่ชอบให้อยู่แล้ว ประสบการณ์ตัวเองเนี่ยสอน แนะนำจากสิ่งที่ตัวเองทำผิดทำถูกมา แล้วก็ชี้เป้าอย่างเช่น car care เนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาศึกษาน้ำยาอยู่ประมาณ 2-3 ปี กว่าจะได้สูตรลงตัว แต่ลูกศิษย์ผมนะครับทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ย เขาใช้เวลาแค่ไม่เกิน 1 วัน ในการปรับน้ำยาทุกอย่าง 1 วัน แล้วก็ในการดึงลูกค้าได้ไม่เกิน 3 เดือน ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ยังไม่เคยเห็นใครเจ๊ง เจ๊งเพราะคาแคร์บางคนเนี่ยท้อทุนไม่มีทุนน้อยเจอหน้าฝนเข้าท้อเลยจบปิดกิจการก็มี แต่ถ้าฝืนทุยหน่อยผมก็บอกในคลิปทุกคลิปนะครับว่า มันจะเจออย่างนี้บ้างแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็บอกละเอียดยิบเลยบางคนสู้ไปเอาไปเก็บกำฟันกำไรในช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนั้นคือส่วนของคาแคง ในส่วนของฟืนนะครับเตาเรามันสามารถเผาได้ทุกฤดูกาล นะครับถ้าเป็นเตาดินเนี่ยนะฝนเขาก็ไม่ค่อยเผากันนะมันไม่สุก ของเราเนี่ย เตาเหล็กเนี่ย มันทำได้ตลอดนะครับขอให้มีหลังคาไม่มีก็ได้ปิดหาอะไรปิดท่อมัน นิดนึงนะครับจบ นี่คือ ข้อคิดสำหรับพี่น้องยูทูบเบอร์ นะครับที่อยากจะทำ YouTube หาคอนเทนต์ตัวเองหรือหาศึกษาความรู้อะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube เองนะครับสอน ถ้าคุณทำเก่งแล้วคุณเข้าหน้าบ้านหลังบ้านมันได้ก็เอาตรงนั้นมาเป็นคอนเทนต์ได้ผมไม่ยึดติดนะครับบางคนงงเลยว่าเอ๊ะจะทำอะไรแน่วะซึ่งมันไม่จำเป็นว่าจะต้องหยุดอยู่อย่างเดียวผมนะเพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันมีแต่ความรู้นะครับความรู้ทุกอย่างมองไปซ้ายไปขวาก็มีแต่ความรู้ความอยากรู้อยากเห็นนะครับ พอเราทำมันก็เกิดความชำนาญ บางคนก็ไม่รู้จะไปบอกทางไหนอะไรยังไง โซเชียลอาศัยโซเชียลให้มันกว้างนะครับให้คนรู้จักให้คนได้เห็น แล้วเขาจะทำความรู้จักกับเราในสิ่งที่เขาอยากรู้นะครับพอเราทำสิ่งนั้นเรื่อยๆบ่อยๆคนเริ่มรู้ก็จะเริ่มมีการซื้อขาย เริ่มมีคำว่าลูกค้าติดต่อประสานงานกันซื้อขายกันเป็นอย่างนั้นไปอีกครับผมถึงได้บอกกับบรรดาพี่ๆน้องๆลูกศิษย์ลูกหาหรือน้องๆนุ่งๆที่มาเรียนรู้อะไรกับผมเนี่ยอย่าเพิ่งไปท้อมันนะครับเดินหน้าค้นหาไปเรื่อยๆบางคนมาสอนผมซ้ำไปหาคอนเทนต์ตัวเองให้เจอ ไม่จำเป็นครับสำหรับผมไม่ใช่ว่าไม่รับฟังนะครับแต่ผมมีอะไรที่เป็น เรื่องความคิดของส่วนตัวนะครับ ในสมองผมมันเยอะมากเรื่องที่จะคิดออกมาทำเนี่ยบางคนงงเลย อย่าลืมว่ากลุ่มคนที่ดูเราอยู่เนี่ยนะครับ คิดเอาแค่เลข5อันนี้ก็10 ล้านคน10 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 ล้านคน ความคิดไม่เหมือนกันความชอบไม่เหมือนกัน ไอคนที่ชอบก็อยากจะให้ทำอย่างเดียว นะครับก็ไปหาดูไอที่ คนทำแบบที่คุณชอบอะไรประมาณนี้แต่ของผมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะมีมาเรื่อยๆหมด ฟืนตอนนี้มันยังขายของมันได้อยู่นะครับมันยังขายได้ของมันเรื่อยๆเรื่อยๆลูกค้าพอหมดปุ๊บก็ทำไม่ยังทำยังพอช่วงที่ผมไม่อยู่ไปสุรินทร์มาเมื่อสักครู่เนี่ยนะไม่มีใครเผาถ่าน ผมก็ต้องกลับมาเร่งเผาให้เขา ตุนไว้ ไม้ด้านหลังนะครับกฐินเนี่ยก็เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงท่อนที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เอาเป็นฟืนนะครับท่อนที่มันเล็กๆและเกะละกะที่มัน เล็กเล็กๆอ่ะเอาง่ายๆผมก็มาทำเชื้อเพลิงนะครับไม่ใช่ว่าผมจะทิ้งเลยนะไม่ใช่ว่าผมจะเผาถ่านทุกชิ้นไม่ใช่ ท่อนที่มันประมาณ2 นิ้วขึ้นมา3 นิ้วขึ้นมาเนี่ยนั่นแหละคือตัวที่ผมเอามาเผาถ่าน นะครับส่วนปลายๆมันเนี่ยไอ้กิ่งเล็กๆเนี่ยเอาไว้ทำเชื้อเพลิง ทำไมถึงเอามาเกะกะอย่างนี้นะครับก็จัดระบบใหม่ตรงนี้ก็จะเอาเริ่มเอาเตา อะไรเข้ามาแล้วก็จัดเรียงเอาไว้เผาพอได้ตุนเอาไว้แล้วก็ใส่กระสอบเก็บส่งลูกค้า นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ คิดนะครับได้คิดเรื่องการทำ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ในการลงชีวิตนะครับเดี๋ยวจะพา ไปดูกอง <coughs> นี่ ไอตัวฟืนกฐินผมนะครับอยู่ตรงนี้ และไอตรงนี้ นี่ นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ คอนเทนต์ขายคอนเทนต์งานของคอนเทนต์ขายได้ของมันเองอีกนะสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ